เอาละฮะ อยู่ดีๆผมก็ถูกจับมาขังไว้ณที่แห่งนี้ เรามาหนีออกจากคุกกันดีกว่า ซึ่งอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า+1 Money แล้วหนีออกจากคุก <laughs> ก็คือชื่อ map อะเหมือนเขาพิมพ์ผิดอะนะ เหมือนเขาตั้งใจแหละผมว่างั้นนะ เอาละเรื่องนั้นอย่าไปสนใจมันก่อนอื่นเลยเนี่ยเขาให้เราไป get win ก่อน2 win ไปทางโน้น ซ้ายมือบวก5บาท ขวามือลบ10บาท แล้วก็บวก5บาทไปดิ และอันนี้ลบ15ไง เลือกง่ายจะตายของอย่างนี้ นี่ก็ลบ20ไปสิ อันนี้เริ่มลบ40แล้วนะ โอ้ แค่นี้เอง easy เขาให้เราเอามา2 win โอเคเลยจ้า win ที่2แล้วก็ไปไหน แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ใช้2 win โอเค คุ้นๆอยู่นะ คุ้นๆอยู่ <laughs> และอันนี้เขาบอกให้ไป get another win อ่ะ รับมา1 win first zone อ๋อ ก็คือโซนแรกอันนี้ต้องปลดล็อกด้วย3 win tutorial เรียบร้อย บวกเงินอีก100 โซนที่2 ใช้20 win อันนี้ก็จะยากขึ้นใช่ไหม แบบลบเงินเยอะขึ้น ส่วนอันนี้ก็คือเพิ่มจำนวนการได้ตังค์ อันถัดไปใช้15 win อันนี้100 win มีจนถึงเท่าไหร่เนี่ย ใช้1ล้าน win เลยเหรอจ๊ะ อันนี้เพื่อนเขาทำอะไรอ่ะ ฝึกความเร็วเหรอ ก็ไม่ใช่นี่ และขวามือจะมี rebirth ใช้100 win เพื่อ rebirth ก็เป็นการคูณเงิน งั้นไปดูซิ อ่ะ แล้วจะมีข้างล่างไว้ทำไมล่ะ ลบ25 ลบ50 แล้วก็มาบวก15 โอ้โห เลือกง่ายๆแบบนี้ ทำไมจะเลือกไม่ได้กันล่ะ เนี่ย 25 เนี่ยกับลบ160 ใครเขาจะไปเลือก ได้5 win ในโซนแรก โซน2เขาต้องการ20 win ก็อีกแป๊บนึงก็ได้แล้ว 20 win แล้ว ไป โซนที่2อันถัดไปเขาใช้เท่าไหร่นะ ผมก็ลืมไปแล้ว เนี่ยเผลอแป๊บเดียวลืมเลย อ๋อ ใช้15 win ก็ปลดล็อกมาเลย อันต่อไป100 win งั้นต้องปลดล็อก100 win ก่อนแล้วค่อย rebirth ละกัน โซนที่2รู้สึกจะเริ่มใช้เงินเยอะขึ้นแล้วนะ นี่ลบ100เลย แล้วก็ลบอีก50 โอ้ ใช้เยอะ ใช้เยอะ อันนี้จะให้เดินวนเป็นวงกลม ขึ้นมาข้างบน 15 win เงินเราเริ่มเด้งขึ้นไม่ทันแล้วนะ อ้าว <laughs> ลืมดูเงิน ตกใจ โอ้โถเอาเงินหายหมดเลยทีนี้ ผมว่าระหว่างรอเงินนะ มาฝึกที่ train zone และกันเผื่อจะวิ่งเร็วขึ้น ไม่งั้นเขาคงไม่มีให้ฝึกหรอกมั้ง ผมว่า 2,000 พอก่อน น่าจะเอาได้ถึง 100 win แบบวิ่งได้ยาวๆ speed มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนี่นา แล้วไปฝึกกันทำไม อีกหนึ่งรอบก็จะครบ100 win แล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเงินเราเหลือ 700 กว่าแล้วนะ จากเมื่อกี้ 2,000 ก็คือต้องวิ่งดูดีๆ และ อย่าเพลินอย่าเพลิน เดี๋ยวเป็นแบบคราวที่แล้วอีก โอเค มา 100 win ปลดล็อกโซนที่ 3 และเขาก็มีแจ้งเตือนให้เรา rebirth แต่ยังก่อน ขอไปปลดล็อกตรงโน้นก่อน ปลดล็อกมาเลยจ้า ได้เงิน 20 บาทต่อวิ แล้วก็ rebirth rebirth ไปเลย อ๋อ แล้วจำนวน win ก็จะหายไป แล้วก็อันที่ปลดล็อกมาก็หายไปด้วย ตอนนี้ก็กลับมาที่ 2 บาทต่อวิ ก็คือเป็นอันนี้อันแรก ก็คือถ้าเกิดอยากคูณเงินเยอะๆ ก็ต้องแลกกับการมาปลดล็อกใหม่ จะว่าไปการ rebirth เพื่อเป็นการคูณเงินเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ เงินมันก็ขึ้นเร็วอยู่ เนี่ย100 win แหละ ไปปลดล็อก ไปปลดล็อกอย่างเดิมให้กลับมาเหมือนเดิม เข้าสู่โซนที่ 3 มีทั้งหมดกี่โซนเอ่ย อันนี้ 4 และ 5 6 ไกลๆนู่น อันนี้เขาจะให้เราวิ่งวนไปถึงไหนเอ่ย แต่เงินเราก็สบายๆอยู่แล้ว rebirth ครั้งต่อไปใช้เท่าไหร่ 250 win เอง โอ้โห เดี๋ยวนะ ลบ 350 เลยเหรอ อันนี้ลบ 500 โอ้โห ไปไม่ได้ละสิ อันนี้ลบ 750 ยืนไปก่อนนะเพื่อน นี่ได้ทั้ง 50 win เนี่ย เหลืออีกหนึ่งรอบก็จะ rebirth ได้แล้ว วันนี้เอากี่ rebirth ดี <laughs> พูดเหมือน rebirth ง่ายเลย จะว่าไปเอาสักกี่ rebirth ดี เอาสัก 5 rebirth ไหม 5 rebirth นี่น่าจะกำลังแบบสวยๆนะ คูณ 5 ในที่สุดก็มาถึง rebirth ที่ 5 ใช้ 10,000 win rebirth มาเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปกันอย่างจวดๆเลยละกัน ต้องการอีกหนึ่ง win นี่นา ลืมไป ลืมไป ใจร้อนใจร้อน <laughs> คือไม่ใช่อะไรหรอกครับ พอดีวันนี้เนี่ยอัดตอนเนี้ยคือต้องปิดไฟอัด แมงเม่ามันเยอะ มีแต่แสงจากจอคอม แสบตาไปหมดเลยเนี่ย ต้องการอีก1วินเพื่อเข้าโซนแรก วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆอันถัดไปเนี่ยใช้15วินในการปลดล็อก ครบถ้วนไปปลดล็อกเลยจ้า แล้วก็ต่อด้วยอีก100วินนะในการปลดล็อก โอเคครบ20วินแล้วเข้าโซน2เลยละจัน <laughs> เลยละจัน <laughs> นั่งฟาร์มวินจนแบบลิ้นพันกันไปหมดแล้วเนี่ย โซนถัดไปโซน3เขาต้องการใช้100วินไม่นานไม่นาน ใกล้แล้วใกล้แล้ว ครบ100วินแล้วจ้าไปปลดล็อกปลดล็อกมันเลยนี่ตอนนี้บวก100ต่อวิ เข้าสู่โซนที่3โซน4ต้องการเท่าไหร่นะ350วิน <laughs> ขี้หลงขี้ลืม จะ350วินแล้วจ้า เอามาเลย ป่ะโซน4โซนที่5ต้องการ 1,500 วิน โซนเนี้ยขอเก็บตังค์แป๊บหนึ่ง <laughs> ถ้าจำไม่ผิดก็ใช้เงินเยอะพอสมควร เอาประมาณนี้ละกัน 50,000 กว่าๆแต่ที่จริงมันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้หรอก ไหนนะซ้ายขวาเอาขวาขวา <laughs> จะลืมเอา มาทางนี้ บวก500แล้วก็ขวา ขวาเนี่ยจะเข้าไปสิ ขวาเนี่ยลบ 2,500 ด้านซ้ายด้านซ้าย ด้านซ้ายลบ 5,000 ก็ไปขวา ออกมา อันนี้ลบ 1,500 เป็นไง ใช้เงินเยอะ แต่เราก็เตรียม เงินไว้เยอะกว่าพอสมควร <laughs> นี่อ่ะนี่สิ 2,500 สิ แล้วก็750ไปเลย ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็ยังพอจำทางได้อยู่นะ นี่เป็นไงแม่นแม่น ความจำยังโอเคอยู่ <laughs> แล้วก็อันสุดท้าย 5,000 ลบ 5,000 นะ ได้วิน 250 เดี๋ยวอีกหนึ่งรอบเราก็ไปปลดล็อกไอ้นั่นกัน จำนวนเงินที่ได้ต่อวิ ไปเรื่อยๆแบบสบายๆ แต่ต้องมีสมาธิดูให้ดี เดี๋ยวเข้าผิดประตูเลยยุ่งเลย 750 วินปลดล็อกมันเลยจ้า ตอนนี้ขึ้นทีละ 250 ต่อวิ ต้องการอีก 700 วินเพื่อปลดล็อกโซนที่ 5 แป๊บเดียวแป๊บเดียว ฝั่งไหนนะ <laughs> ขวาขวา ใกล้จะปลดล็อกโซนที่ 5 แล้วจ้า เอามาอันสุดท้าย นี่ปลดล็อกไปเลยโซน 5 ต่อไปโซน 6 โซน 6 ต้องการ 7,500 win ซึ่งโซนนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดต้องใช้เยอะกว่าโซนที่แล้วอีกสักนิดสักหน่อย เอาสัก 200,000 พอก่อนละกัน น่าจะเยอะเกินไปละ <laughs> แม่ โซนนี้ไม่น่าใช้เยอะถึง 200,000 หรอก อันนี้ฟาร์มไว้เผื่อวิ่งยาวๆ นี่ไงถ้าวิ่งผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ยลบ 60,000 นี่ไงลบ 25,000 ลบอย่างเยอะ นี่ขนาดฟาร์มมาตั้ง 200,000 แล้วนะ จาก 200,000 สุดท้ายแล้วเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือแสน ก็กว่า ได้ 1,000 win แล้วก็ win ผมครบ 7,500 ไปแล้วนะ แล้วก็ไปปลดล็อกไอ้นี่มาแล้ว บวกเงินเพิ่ม แล้วก็เข้าสู่โซนที่ 6 เลย พอดีเมื่อกี้ลืมเปิดใหม่อีกแล้วครับท่าน โซนที่ 7 เนี่ยต้องการ 50,000 win ส่วนโซนที่ 8 กำลังทำอยู่จ้ะ จุ๊บจุ๊บ ส่วนโซนนี้น่ะ 1 รอบเนี่ยผมจำได้เลย ตีกลมๆแบบปลอดภัยไว้เลยนะ 800,000 ต่อรอบ เอาละ 800,000 และไปกันเลย นี่และก่อนอื่นระวังแสงเลเซอร์อันนี้ด้วย มันจะฆ่าเรา <laughs> มาแบบมุมมองด้านข้าง โดดหลบ อันนี้ลบ 5,000 อ่ะ โดดก่อน ลบ 15,000 มายัง มาแล้ว นี่ก็ลบ 45,000 เป็นไง อย่างแพง มาอีกแล้วจ้ะ อันนี้เพิ่มเงินให้ อันนี้ก็เพิ่มเงินให้อีก 15,000 อันนี้ก็ยังเพิ่มเงินอยู่นะ แต่ไอ้ที่เพิ่มเงินกับที่เสียเงินเนี่ย มันต่างกันลิบเลย นี่ลบ 6,000 แต่ข้างหน้านี่สิลบ 80,000 จะโดนเชียวนะ ไม่งั้นไอ้เงินที่เสียไปนี่เสียเปล่าเลยนะ โอ้โหเลสนี่ลบ 150,000 เดี๋ยว ลบ 150,000 เป็นไง หายแบบหายเลย นี่ลบอีก 200,000 ปึ๊บอ่ะประตูสุดท้าย 250,000 นี่เป็นไง บอกแล้วเลขกลมๆ 800,000 เอาอยู่ แล้วก็ได้วิน 7,500 ต่อรอบ ปึ๊บ ซึ่งด่านถัดไป ต้องการ 50,000 ก็วิ่งอีกประมาณ 5 รอบก็ได้แล้วล่ะ เอาละฮะ เดี๋ยวผมขอตัดจบแค่นี้ก่อนเลยแล้วกัน ถือว่าเคลียร์เรียบร้อย เพราะว่ามันวิ่งอีกไม่กี่รอบเอง แต่รอเงินอะมันนาน งั้นเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ